สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแหนม แหนมส้มต่อนหมู วัตถุดิบของเรานี่ฮะ มีหมูหนึ่งโลแปดขีด กับมีข้าวเหนียว เกลือ กระเทียม ผงชูรส นี่ครับ เครื่องปรุงเรา นี่ฮะวัตถุดิบ บัดนี้เราก็สิเริ่ม เอาหมูนี่ไปล้างก่อน แล่ไปเรื่อยๆครับ ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่กระเทียมครับ โขลกครับ บุบุให้มัน บ่ต้องละเอียดมากครับ หลังจากนั้นก็ มาใส่เลยครับ ใส่กระเทียมลงไป เกลือนี่ก็ สองบวง สองบวงครึ่งครับ เราก็นวด ขันไปเรื่อยๆครับ ขันมันเป็นส้มครับ ส้มคามือก็ได้ครับ ขัน ขันจนว่ามันสิส้มคามือหมดแล้วครับ เราก็นวด ขันไปเรื่อยๆครับ ขันมันเป็นส้มครับ ส้มคามือก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ ส้มเริ่มสิได้แล้วครับ นี่ครับเราก็ มาใส่ โถครับ ใส่ลงจักหน่อยครับ โถใหญ่ครับ นี่ครับแล้วก็ ดันลงดันลงครับ ครับ ก็ปิดฝาครับบัดนี้